มาอีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอ็มวันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากินผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ เพื่อนๆครับ ผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาวครับ วันนี้ มากินด้วยกันนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เอาขึ้นจากเตาแล้วนะครับเนาะ ก็มาพักไว้สักแป๊บเดี๋ยวก็ จะตักใส่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเอ็มก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ มากินด้วยกันนะครับ เพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาว ปรุงแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ ก็คดข้าวมากินกับเอ็มกันได้เลยนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาวครับ ก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะคดข้าวมากินกับเอ็มได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง มีอะไรก็กดนะครับ ก็ให้กดไลค์ก็กดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็ม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ